โอ้ข่าวใหญ่ครับข่าวใหญ่ครับ นะครับข่าวใหญ่ครับนะแม่กาดำนะครับได้ ได้มีการนะครับ ทำพิธีครับทำพิธีเชิญตายายนะครับนะ ศาลพระภูมินะครับนะ โอ้โหอลังการมากครับนะมีนางลงมีนางรำไม่สิครับโอ้โหนะครับ โอ้แม่กาดำนะครับ ย้ำครับสิ่งที่ผมจะพูดตอนนี้เป็นเพียงแค่นิทานครับเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับตัวละครทุกตัว ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟังให้สินะ โอ้โหนะสิครับผลมงผลไม้นะครับนะ บ้านหลังนี้นะครับนะ อยู่แล้วหวบหวบนะสิครับ มีนางรำครับเป็นความเชื่อนะครับของชาวนะ อีสานของเราครับนะ โอ้โหพิธีเชิญศาลพระภูมิไม่ต้องเชิญใครมึงเชิญเชิญแม่นอกไส้มึงเข้าไปเชิญอีบานเข้าไป นิทานนะนิทานนะนิทาน ไม่ต้องเชิญใครเข้าไป มึงเชิญอีบานเข้าไป ไม่ต้องเชิญใครเข้าไปอยู่นะครับ โอ้โห เอฟ ซี ครับผลมงผลไม้เต็มเลยครับนะ แม่กาดำมึงอย่ารำไม่ได้นะองค์ลงนะ เกิดมีการรำโอ้โหพิธีบวงสรวงนะครับนะ ใหญ่โตโมโหร้ายสิครับนะโอ้โหม้าเมอเครื่องประดับประดับ โอ่งเอิงโอ้โหสิครับน้ำดงน้ำแดง หมูเห็ดเป็ดไก่นะครับนะ โอ้โหนะ นะครับนิทานนะครับนิทานนิทานนิทานเนาะ มีการลุกมีการลำโอ้โหตอนนี้ครับนะ พิธีอัญเชิญมึงไม่ต้องอัญเชิญใครอีแม่กาดำ นะนิทานนะครับ มึงอัญเชิญอีบานเนี่ย เข้าไปอยู่ นะมึงเชื่อกูดิ มึงจะได้ชิบหายบรรลัยมากกว่านี้ ไม่ต้องเชิญใครใช่ปะ เออ โอ้โหมีการลำนะครับ แน่จริง ทำไมกาดำมึงไม่ลำวะ นะ ทำไมมึงไม่ลำอ่ะ นี่โยบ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 โอ้เยอะเยอะเยอะเฮ้ยนะนี่ครับเป็นประเพณีครับนี่ครับ <laughs> โยบโยบเชยเฮ้ยเยอะนี่โอ้อีดำลำด้วยป่ะเนี่ย เอฟ ซี ครับเรามารอลุ้นครับว่าอีดำนะครับอีแม่กาดำจะลำหรือเปล่านะครับนะเยบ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 นะโอ้โห เอฟ ซี ครับนะ เอฟ ซี ก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์นะครับแสดงความดีใจด้วยนะคะ ตอนนี้ครับได้เดินได้อัญเชิญนะครับนะ ศาลนะครับได้อัญเชิญทำพิธีอัญเชิญอีบานะครับออกไปจาก นะครับทำพิธีขับไล่อีบานะครับออกจากนะครับนะ บ้านที่กอครับโยโหเป็นไงครับตอนนี้ครับอือ ส่วนอีแม่กระดำก็ยืนถ่ายคลิปยืนถ่ายรูปครับนะโอ้โหทำไมอีดำไม่ลำด้วยวะพิธีอัญเชิญพระภูมิแบบนี้นะครับนะต้องให้อีดำนะครับลำด้วยนะครับนะ ผีฟ้าเอ่ยอีดำเต้นกำ <laughs> โอ้โหหัวจะปวด เอฟ ซี ครับ อลังการงานสร้างครับจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับผลมงผลไม้นะครับ โอ้โหบายทรงบายสีนะครับบวกดอกดาวเรืองดอกดาวเรืองดอกดาวเรืองมึงยังเป็นดอกดาวเรืองปลอมเลย นะครับทำไมไม่ใช้ดอกดาวเรืองจริง นะครับวันแรกใช้จริงก่อนวันหลังค่อยใช้ปลอมนี่มึงปลอมตั้งแต่แม้กระทั่งดอกดาวเรืองเลย เอฟ ซี จริงๆวิธีพวกนี้ครับวันแรกนะครับเราต้องทำพิธีนะครับนะเออตั้งศาลเนี่ยนะสิครับนะ เราต้องใช้ดอกดาวเรืองนะครับของจริงครับนะ ไม่ใช่ใช้ของปลอมนะสิครับนะเยิบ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  นะครับ ก็ทำพิธีครับนะพิธีนะครับนะอัญเชิญ อัญเชิญขับไล่อีบานนะครับออกจากหมู่บ้านสี่กอครับนะ ขับไล่เสนียดจังไรนะครับอย่างอีบานออกไปนะสิครับนะ ได้สิเอ้าอีดำลำด้วยปะเนี่ย เอฟ ซี ครับโอ้โหทำไมไม่ให้ดำลำด้วย ดำมึงลำเลยมึงเชื่อกูมึงอยากรวยมึงอยากเฮงมึงอยากปังมึงลำเลยเยิบยับเยิบยืบจ้าฮับฮึบฮึบฮับ เออสิครับมะพงมะพร้าวโอ้โหอลังการนะครับนะโอ้โหนะครับนะ ทำพิธีนะครับนะ ขับไล่นะครับ โอ้โหต้องทำพิธีขับไล่เลยเหรอ ขับไล่อีบานเลยเหรอไอ้สี่ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้โหผมให้ดูไม่ได้ครับอย่างงานเข้าไอ้สี่ครับ ครับ ภูมิใจเนาะ เงินที่ได้มาจากการขอทานเขามาสร้างบ้านนี่ภูมิใจเนาะ ไอ้สี่ครับนะ โอ้โหนั่งคุกเข่า เฮ้ย โอ้ออกกล้องครั้งแรกด้วยครับวันนี้ เป็นการออกกล้องครั้งแรก ของอีแม่กาดำครับโอ้โหหน้าตามันโทรมมากเลยอ่ะ วันนี้เป็นวันดีมึงต้องสดใสร่าเริงดิทำไมหน้าตามันเป็นอย่างนี้วะ ไม่เข้าใจเลย เนี่ย โอ้โหถือกล้องถ่าย นะครับแม่กาดำนะสิครับนะ ก็มันเป็นความเชื่อครับนะของของคน เดี๋ยวกูจะให้หมอมาทุบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อืม นะเดี๋ยวกูจะให้หมอให้พี่หมอผีมาทุบ นะครับเออ นะ ศาลต้องอลังการฝั่งนี้สิโอ้โหศาลเล็กนิดเดียวจะไปอยู่ยังไงอีบานจะไปอยู่ยังไงอะนะครับจริงป่ะ ศาลมันเล็กนิดเดียวเองอีบานจะมาอยู่ยังไงอะ ต้องเป็นศาลใหญ่ๆหน่อย นะครับ ผมบอกเลยว่าบ้านหลังนี้นะ อยู่แล้วนะครับ อยู่แล้วซวย นะครับ ผมเคยทำนายไว้แล้วครับบ้านหลังนี้อยู่แล้วซวย นะครับ เออ อยู่แล้วก็พาเรื่องพาราวเข้ามาให้ นะครับนะก็รอติดตามชมครับว่า บ้านหลังนี้อยู่แล้วเป็นยังไงผมผมเชื่อว่า อยู่แล้วนะครับพาเรื่องพาราวเข้ามาครับเรื่องราวมากมายเข้ามาก็ หัวจะปวดนะครับหัวจะปวด นะสิครับนะก็ฝากไว้ให้คิดด้วยนะครับ จะทำอะไรก็ทำได้นะแต่ก็ ให้มันอยู่ในขอบในเขต นะครับนะ มึงทำพิธีขับไล่อีบานนะครับนี่นี่เป็นเป็น พิธีขับไล่อีบานนะสิครับนะ นะสิครับเนี่ยไปด่ามันมากรถ รถยางรั่ว โอ้โหเซ็งยิ่งมากเลย กำลังจะไปถึงเมืองกาญนะครับรถยางรั่วสิครับนะ ก็เลยให้พี่เดียวไปรอก่อนนะครับนะ ผมตามเข้าไปนะครับนะ ก็มัวจะดูนะครับเนี่ย ดูอีดอีดำลำนะสิครับโอ้โหอีดำออก อีดำออกท่าลำนะสิ ศาลมึงเล็กนิดเดียวเองอ่ะครูแบบ อะไรวะ เอาศาลใหญ่ๆหน่อยดิระดับโอ้โหเจ้าแม่ กาดำนะครับ เจ้าแม่กาดำที่มี ที่ทางเป็น เจ็ดแปดแปลงก็ต้องศาลพระภูมิมันต้องอลังการหน่อยนี่มันไปเอาศาลพระภูมิเล็กๆมา แล้วอีบานจะไปอยู่ยังไงล่ะ โอ้ยตายแล้ว นะครับอีบานจะไปอยู่ยังไงอะ จริงไหมสิ นะครับก็เอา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 ที่พวกมึงสบายใจกันอะ <laughs> ผมงงมากเลยสิครับผมไม่เคยเจอแบบแบบนี้นะครับนะ นี่เป็นการออกกล้องครั้งแรกครับนะ เออนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้บ้านนี้ครับอยู่แล้วนะครับไม่เจริญ อยู่แล้วพังพินาศไป นะสิครับนะ โอ้ยวบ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  <coughs> อ่ะ โชคดีนะ <coughs> เดี๋ยวอีบานก็คงจะเข้าไปอยู่แหละ นะครับ เนี่ยโอเคได้ที่ครับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่นิทานครับ เป็นเพียงแค่เรื่องสมมตินะครับนะตัวละครตัวสักไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟังนะครับ